ครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาล่ามิกกี้เมาส์นะครับ มาล่ามิกกี้เมาส์หรือว่าหนูพุกนะครับพี่น้อง มื้อนี้พิกัดของเฮาก็อยู่สารคามคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ จักสิมาหรือบ่มานะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศตรงหน้าครับ นี่ครับ มื้อนี้นำบ่วงมาทั้งหมด100กว่าหลังครับ180 190ครับพี่น้อง ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ สำหรับ การล่าหนูเฮามื้อนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งกุยหนูครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กุยหนูเฮาพี่น้อง นี่ครับทางมัน โอ้ย เบิ่งกุยหนูครับพี่น้อง นี่ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับจะมีแต้มหรือเปล่า คนกะมาใส่หลายเหลือเกินครับ สำหรับไม้นี่ครับ รู้สึกว่าสิบ่ขาด นะครับ บ่ขาดช่วงเลยครับหนูบ่มีโอกาสได้เรียนเลยครับพี่น้อง เอ้ย หนูยังนะพี่น้อง ทางเพิ่นหาอยู่หากินพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวต้องรอลุ้นรอชมนำกันนะครับพี่น้องครับ มาหรือบ่มานะครับพี่น้อง มื้อแลงเข้ามาลุ้นนำกันครับ เอา ใส่บ่วงครับน้องใส่บ่วงครับ นี่ครับพี่น้องใส่นี่ครับ ข้างโรงเรียนครับพี่น้อง ตืบ อ๋อครับ ไม้ห้องครับ เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ใส่ไม้ครับพี่น้องครับบ้าน นี่ครับเน็บไม้ครับเน็บไม้พี่น้อง เดียงจึงคืนครับย่ำมือแรง บ่วงกับไม้ใกล้ๆกันครับ อ่ะ ใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักนี่จักหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอ้ย พี่น้อง มีเตรียมบ่ให้เขากินเบิดแล้วครับพี่น้อง บ่วงดีก็มีครับ นี่ มีทั้งดีและไม่ดีครับ ดีดและบ่ดีดครับ เอา บ่วงดีดนี่ใส่3เส้นนะครับพี่น้อง บ่วงดีดนี่ดีดจับๆเลยครับ เอาครับพี่น้องนี่ เบิ่งทางพี่น้องเบิ่งทาง ทางหนูครับทางหนู โอ้ยมืดพี่น้องเห็นหงบ่เนาะเห็นบ่เนาะครับ แน่ดีเลยพี่น้อง เอาไหมครับเอาไหม อ๋อเดี๋ยวง่ายบ่เนาะครับพี่น้อง ใส่บ่วงดีดนี่แล้วง่ายบ่ล่ะครับ ก็ดีดจับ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 นะครับ อ้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ดีคักขนาดได้ครับ สีเลี้ยวง่ายบ่ครับนี่ มีแรงมันดีดขึ้นนี่เด้อ นี่ครับพี่น้องโอ้ บังหญ้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ บ่วงดีทั้งห้องครับพี่น้องเอา เสร็จไปอีกหนึ่งหลังครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้มายามบ่วงหนูนำกันครับ หนึ่งหลังนี้ครับ ยังไม่โดนครับ หลังที่สองโอ้ โอ้ไปนี่ บ่วงอันนี้เลยครับพี่น้องโอ้ ใช่แหละ พี่น้อง หลังอยู่บ่ถือ โอ้พี่พี่พี่น้องพี่พี่ โอ้ย แต้มแรกแข่งมันครับแต้มแรกแข่งมันครับพี่น้องครับนี่ สวยๆครับพี่น้องเอาขออนุญาตเอาหนูก่อนครับ มาพี่น้องครับลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้ว่าไงครับ ไม่โดนครับ หลังนี้ก็ไม่โดนครับสายนี้เป็นบ่วงดีดนะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง มีตัวครับมีตัว โอ้ย ดำจุ่มกุ้มครับพี่น้องดำจุ่มกุ้มนี่ หนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มครับขออนุญาตลุกกันครับพี่น้อง สวยๆครับ มาครับพี่น้องครับลุ้นกันต่อครับยามบ่วงกันต่อครับพี่น้อง อ้าว มีตัวครับมีตัว พุกหน่อยครับพุกหน่อยใส่สวยๆครับผม ขออนุญาตเอานุ่งกันได้พี่น้องด้วยนี่ อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับผม ครับพี่น้องครับจงผลงานตอนเช้าๆครับพี่น้องครับโอ้ถ่ายได้แน่บ่ได้แน่ครับพี่น้องครับ ชลมุนครับ ล่มกะล่มครับเมื่อคืนนี่หนาวกะหนาวครับพี่น้องนี่ครับผลงานครับ ประมาณจัก20กว่าตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่พี่กับนี่ครับไปนี่ ทั้งน้ำแข็งอีกครับพี่น้องนี่ เสียยินเลยครับนี่ อยู่นี่ก็มีครับบานี่ โอ้อยู่นี่บ่เห็นดอกเนาะครับเนาะ เต็มอื้อคือเลยครับนี่ ประมาณจัก10กว่าครับอยู่ในนี่พี่น้อง รอรุ่นครับเพราะว่ายังบ่ได้ขึ้นมาอีกอยู่ครับ เจ้าหนึ่งครับพี่น้อง